พี่น้อง กบเฒ่าครับนี่ ว่าสิมายามฝนตกครับ ตัวแรกแหกมันนี่ครับถืออีกแล้วครับนี่ ตัวที่สองครับนี่ โอ้คืออยู่ครับนี่ กบหน่อยครับนี่ รุ่นนี้แล้วครับนี่เอาไปยัดอัวครับนี่ ดิ้นจะจะอยู่ นี่ครับ ตัวที่สามครับนี่ โอ้หลังนั้นพี่น้องก็ปูเลือดแตกสวดสวดเลยครับ ปูสีกินหมดครับนี่ เอ้ยเสียดายครับนี่ ปูกินครับนี่ เหลือแต่หัวครับ ครับนี่ก็ถืออีกครับนี่ จะกบหน่อยครับนี่ จักนกจักหยังพี่น้องจิก เบิ่งครับ เสียวสะเลยครับนี่เกี่ยวมันนึงถึงถืดครับนี่ อืม งูว่าพี่น้อง นี่ครับมันกินบ่ได้ครับ อืม เกี่ยวเครือครับ งูมันกินครับ แต่กินบ่ได้ครับกำลังเหี่ย หลังนี้ก็ถือครับนี่ ตะกบหน่อยครับพี่น้องน้อง อุดครับโอ้ย ถือก็เหลือแต่หัวครับพี่น้องกับปูกินหมดครับ อืม นี่ครับเหลือแต่หัวครับ โอ้เสียดายพี่น้อง เหลือแต่หัว นี่ครับ ปูหนีบกินหมดครับ หลังนี่ก็ถือครับนี่ เดี๋ยวผมปลดเหยื่อก่อนครับนี่โอ้โกะดี ก็ได้หลายตัวอยู่ครับนี่ตัวบ่ใหญ่ครับนี่ เจ็ดแปดตัวแล้วครับนี่ อือ ครับพี่น้อง กบกินเบ็ดเหลือแต่หัวครับนี่ นี่ครับ กระปูกินหมดครับพี่น้อง หมดคืนครับนี่ ผมว่าสิมายามมันฝนตกครับฟ้าก็เหลื่อมแห้งนะครับเมื่อคืนนี่หลังนี่ก็ถือครับนี่ หลังนี่ถือครับพี่น้อง หัวเขียวเลยครับนะ อืม หลอนหมดครับ ปูก็หลายครับนี่มันเล่นเหยื่อครับ หลังสุดท้ายของน้องนี่ครับนี่ เออกระปูเล่นเหยื่อหมดครับ เอาไปรุ่นต่ออีกสองน้องครับพี่น้อง ว่าเบ็ดนี่ใส่ทิ้งนี่มัน ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อครับนี่ มันได้ย่ามนี่ผมว่ามันคักอยู่ครับนี่ นี่ครับ ครับพี่น้องมาลุ้นน้องที่สองครับนี่ เบิ่งครับโอ้ย เบ็ดผม ถือกระถือดินนั่งเจ้าคอเลยครับนี่ อืม ตัวแรกแหกหมานของน้องนี่ครับ หลังนี่ก็ห้อยขาดปากครับพี่น้อง อืม ใส่เบ็ดถิ่มนี่บ่คือดอกครับนี่ หมดคืนสวดแจ้งครับพี่น้อง นี่ครับ แต่มันถือมันจะแบบนี้แหละครับนี่ เหยื่อมันขึ้นเข้าครับนี่ แต่ว่ามันขาดปากครับนี่ อือหลังนี่ห้อยดินจนครับนี่ หลุดครับ เออ ทั้งกระปูทั้งกบครับพี่น้องเล่นเหยื่อบ่นะ ครับ ตัวบักใหญ่เลยครับนี่ เอ้ยเสียดายพี่น้อง มันเห็น <coughs> เห็นเหลือแต่กระดูกครับพี่น้องเบิ่งนี่ อือ อู้ได้หายครับฝนตกนี่ เดี๋ยวเอาไป สับหยัดหัวครับนี่ จะได้มั้ง กบติดเบ็ดก็แบบนี้เลยครับนี่ เหลือแต่หัวครับพี่น้อง หนึ่งครับ ห้อยถือครับนี่แต่ว่าขาดปากครับนี่เหงือกขึ้นเข้าครับนี่ อืม ลำมาอีกไงครับพี่น้อง อือ อุ้ยนั่งคูรูเลยครับนี่โอ้ยมันเกี่ยวต้นไม้ครับนี่ กดก่อนครับโอ้ดินหมดขึ้นครับนี่ นี่ครับพี่น้อง กบเถาครับนี่ ใหญ่เลยครับนี่ มันบ่อาปากให้ครับนี่ เบ็ดมันสอดดังออกมาครับนี่ แง่กลับคืนก็ยากครับกบนี่บ่อาปากเด้อครับพี่น้อง ใส่ถุงแยงเลยครับนี่บึดอื้อ อักอึ้งตึงเลยครับนี่ อื้อ รุ่นนี้ครับพี่น้อง น้องละสิบตัวก็คือครับพี่น้อง หกแห้งครับพี่น้องน้อง น้องต่อไปนี่ก็หกคือกันครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะจับตัวใหญ่ให้เบิ่งครับวันหนึ่งหันมันมืดโพดครับ พี่น้องอาจจะมองบ่เห็นครับ นี่ครับอู้ใหญ่คักครับ เหลืองหุยๆครับพี่น้อง ไปต่อครับผม มาลุ้นต่อน้องที่สามครับพี่น้อง โอ้สองหลังนี่ก็เป็นติดกันเลยครับนี่ งวดบุดครับพี่น้องบุดนี่ เออหกครับนี่ เออ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกับบ่ชัดครับพี่น้อง นี่ครับรุ่นนี้แล้วครับพี่น้อง กำลังเสียบครับนี่ วอมใส่บกฮุงครับพี่น้อง ผมก็ใส่ทีเติบเด้อครับน้อง เพราะว่ามันใส่ได้เป็นหม่องครับพี่น้อง น้องมองก็ดุดบ่ได้เลยครับหกแห้งครับพี่น้อง โอ้ เอ๊ะเราเห็นแต่เครือมันครับนี่ เครือมันแซงบ่พี่น้องโอ้ยเขากวนไปกินหรือบ่พี่น้อง เห็นแต่เครือมันครับ โอ้หลังนี่ขาดปากเด้อ แต่ว่าหลังนี่นี่ถือครับผมนี่ กินแนวแนวเลย ตัวที่สามของน้องนี่ครับนี่ ว่าได้ ซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานแล้วครับพี่น้องนี่ เพราะว่าการใส่เบ็ดบ่ได้ยามนี่มัน เสี่ยงครับพี่น้องกับการขาดปนนี่ครับ แต่ว่ากบมันก็ขาดปากส่วนน้อยครับพี่น้อง มันเว้าพื้นเบ็ดป้านี่ครับพี่น้องกันบ่ได้ยามนี่เรียบร้อยครับ ลอยละหาตู้ครับพี่น้องเราเรื่องหลุด อืม ครับ มันกินจงไว้แต่หัวครับนี่กบผม จะได้พี่น้อง ว่า เบิ่งครับเหลือแต่กลางครับพี่น้อง มันกินจุดเปี้ยนครับ โอ้ข้างในนี่ลำขึ้นสองหลังครับพี่น้อง นี่ครับ ว่าจะมืดแน่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมเอาออกไปเบิ่งข้างนอกครับนี่ เพราะมันอุ้มหกแห้งครับนะ หกทึ่งครับพี่น้อง นี่ครับสองโต้ครับ ใส่สองหลังในสองโต้นี่ก็ หารเลยครับมองเจ้าสิ นี่ครับพี่น้อง สองตู้เลยครับ อืมกำลังงามครับ ว่าก็สายเติบเลยเด้อครับนี่ ว่าผมก็ไปไต่เห็ดน้ำครับเมื่อคืนนี่ ออกตีสองครับพี่น้องได้กระตาใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง หิวกลับบ้านจนปวดแขนครับ แต่เห็ดปวกครับจุ่มครับพี่น้อง ว่าช่วงนี้นี่เห็ดปวกกำลังระบาดครับนี่ ออกหนักเลยครับนี่ ทงไฮทงหน้าก็จะออกครับ แต่ผมบอกไปหาหรอกครับในทงไฮทงหน้าครับพี่น้อง ว่า พวกเนี้ยเขาก็ไปหาน้ำปลาอ้อยครับ ผมบอกไปหรอกครับมัน อันตรายครับพี่น้องปลาอ้อย มีแต่สารเคมีครับพี่น้องผมจะบอกกินเลยครับเห็ดปลาอ้อย ผมบ่หาเลย เข้าป่าอย่างเดียวครับพี่น้อง อืมพี่น้อง ห้อยนกมันมาจิกครับพี่น้อง มุนหมดครับ หล่อนเหยื่อหมดครับพี่น้อง โอ้ยถืออยู่ครับ นกเอาไปกินแล้วครับพี่น้อง อืม นี่ครับตัวหนึ่งครับ นี่ครับกบรุ่นแรกที่ใหญ่รุ่นนี้ครับพี่น้อง ถือว่าใหญ่ครับรุ่นนี้ กบมันดิ้นหมดคืนครับนะ หลังนี่ถือครับพี่น้องเจ็บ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 ครับ นี่ครับตัวนี้ถือครับพี่น้อง โอ้หลังนี่ก็ถือครับผมนี่ ดินจะจะเลยครับนี่ อืม นี่ครับ ตัวงามๆครับพี่น้อง จงหน่อยครับพี่น้อง สำนี่แล้วครับนี่ทอดเสียบครับนี่ โอ้หล่นหมดครับนี่ ครับสองหลังอยู่นี่ถือทั้งสองครับพี่น้อง หลังนี่ก็ถือครับ ผลงานเบ็ดกบเศร้านี่ครับพี่น้อง ไอ้ซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานนะครับพี่น้องประมาณสองโลนะครับ ใส่ทิมครับพี่น้อง ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม คนละ ครัวบ้านผมครับพี่น้อง ติดตามได้ทางเพจน้องก็ได้ครับพี่น้อง เพจพ่อลูกหาอยู่หากินครับพี่น้อง ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ